และขอบคุณท่านขยันวังคีนะคะท่านเป็นผู้นำที่ ขบวนด้วยตนเองนะคะต้องกราบขอบพระคุณค่ะ
และก็ที่สำคัญท่านมีน้ำใจมากๆนะครับนำแก้วมังกรกับกล้วยมาฝากพิธีกรด้วยแหม น่าเอาเยี่ยงอย่าง
นะคะเป็นเศรษฐกิจนะคะของทางสามตำบลเรานะคะ ก็ แถวสามตำบลนี้ค่ะนะคะ
พิธีกรบอกว่าอยากจะกินเงาะป่านะครับมีให้กินหรือเปล่า
วันนี้ท่านก็ได้นำนะคะในส่วนของ เครื่องจักสานนะคะที่เป็นพื้นบ้านวิถีชาวบ้านของทางสามตำบลได้ จัดทำนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดเป็นกระติกข้าวเป็นขวดนึ่งข้าวนะคะก็ใครได้ผ่านไปผ่านมา
แก้วมังกร จากตำบลโคกงามตำบลโพนสูงและตำบลบางเจ้า เพื่อพื้นมากครับยิ่งใหญ่อลังการ กว่าทุกๆปีที่ผ่านมาครับ มีตาโขนน้อยมีตาโขนใหญ่ คนป่าอัดไม่
นี่แต่คนน้อยครับ
โอ้ สุดยอด รถแห่สุดยอดครับจาก เจ้า
เอาเลยครับ
เอ็นไว้ ผู้ใหญ่น้อยแห่งบ้านลุงกง
ฮะ เออเป็นตาเป็นตา เออแก้วมังกรใหญ่นะครับ
ขบวนต่อไปกำลังเคลื่อนเข้ามาแล้วครับขอเชิญอาจารย์พนมภูมิอาภาครับ อาจารย์พนมภูมิอาภาครับขอเชิญครับขบวนของท่านมาแล้ว จากโซนลุ่มน้ำมันนะครับ ลุ่มน้ำมันครับขอเชิญลุ่มน้ำมัน นาหอนาดีปากหมันครับ สามตำบลลุ่มน้ำมันครับนาหอนาดีปากหมันมาแล้ว
เอาละครับถึงรอบแล้วถึงรอบแล้ว แม่รอนานนะครับแต่หอนาดีปากมันนะครับก็ถือว่าสุดยอดครับแต่ละริ้วแต่ละขบวนนะครับโดยเฉพาะรถแห่ในเสียงเราสู้ไม่ได้เลย นะครับ มาแล้วครับอันนี้นาหอนาดีปากมันนะครับก็ถือว่าเป็นขบวนที่สุดยอดนะครับนำโดยท่านนายกทั้งสามตำบลนะครับ สำคัญที่สุดครับแต่ละริ้วขบวนโดยเฉพาะขบวนของโซนใต้ นาหอนาดีปากมันก็จะมีในเรื่องของภูมิปัญญาในเรื่องของ สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับจะมีในเรื่องของเอกลักษณ์ของชาวตำบลนาหอนาดีแล้วก็ปากหมัน ในช่วงนี้นะครับหลายท่านที่มารอชมนะครับขบวนของเราก็จะยาวหน่อยนะครับอาจจะมีหลายๆขบวนนะครับ รวมทั้ง ขบวนต่างๆด้วยนะครับท้ายที่สุดก็จะมีขบวน
มาแล้วนะครับ
วงส่วนต่างๆนะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ
กำนันสายนะครับ
นำเข้าสู่ ขบวนของสามตำบลนะครับนาหอนาดีปากหมันครับ
อันนี้ขบวนของตำบลบางยาวนะครับ
ครับสำหรับของตำบลนาหอนาดีปากหมันนะครับสืบสานประเพณี ผีตาโขนนะครับดินแดนแห่งลุ่มน้ำมัน ก็ประกอบไปด้วยสามตำบลนะครับของดีของเด่นสามตำบลนี้ ก็จะมีประเพณีโขนเสี่ยงทาย ระหังวิน้ำเข้านาหรือที่เราเรียกว่าพัด แล้วก็จะมีภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การจักสาน
ขบวนตำบลวังยาวนำโดย นายกขยันนะครับ
นะครับสองประเภทด้วยกันนะครับแล้วก็มีน้ำตกแก่งช้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
และอบตเยี่ยมก็มานะครับ
นะครับใต้เรียกได้ว่า ก็ถือว่าสุดยอดครับสุดยอด จากนั้นท่านก็จะได้เห็นหลากหลายนะครับของสามตำบล โดยเฉพาะท่านจะเห็นในเรื่องของการทอผ้า ชาวบ้านที่เคยรู้ และการสืบสาน ภูมิปัญญาของเราไว้นะครับในการต่อยอดทอผ้า นะครับแล้วก็รวมไปจนถึง จังหันนะครับวิทย์น้ำเข้านานะครับบ้านเราก็เรียกว่า พัด หรือ พัดนะครับเป็น ถือว่าเป็น signature นะครับเอกลักษณ์ของ
ไปได้ไปได้
ไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับไม่ได้ใช้ ในเรื่องของ ต่างๆนะครับฉะนั้นก็ถือว่าสุดยอดครับภูมิปัญญา ชาว ตำบล นาหอนาดีสามนะครับ
อ่า
สำหรับท่านนายก ว่าสุดยอดนะครับสำหรับสีสันนะครับในปีแล้วก็คนที่สวมใส่ก็มีแต่สุภาพสตรีนะครับมีแต่สาวๆนะครับสำหรับผีตาวาย
แต่สังเกต
มาถึง
สังเกตเห็นว่า
รหัสที่น้ำเข้านาหน่อยครับท่านนะครับ
โอ้ รหัสวิทย์น้ำนะครับนี่
ครับนี่ก็เรียกว่าหนึ่งภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับที่สืบทอดกันมานะครับสุดยอดรหัสวิทย์น้ำเข้านาเป็นการใช้ภูมิปัญญาที่ไม่ต้องใช้พลังงานเลยแม้แต่บาทเดียว
โอ้โหเลยครับ อันนี้สามารถเอาไปใส่ในบ้านได้แทนพัดลม
ใช่เลยครับก็ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องชาวนาหอนาดีก็จะดูได้สองตำบลนี้นะครับ
โอ้
เลยไป
อาจารย์ประทองครับดูสิครับผีตาโขนขี่ไก่โอ้โหเพิ่งเห็นนะครับผีตาโขนขี่ไก่ ไก่ตัวนี้ไม่ใช่ไก่ธรรมดาเป็นไก่ เค เอฟ ซี
ก็เรียกว่าเป็นไก่ไม่ธรรมดาไก่ เค เอฟ ซี เลยนะ
ใช่ครับ
ครับไก่ เค เอฟ ซี นี่ยังสองสองสัปดาห์นี่จำหน่ายได้นะครับ
ใช่ครับ
นะครับ ครับนอกเหนือจากไก่แล้วนะครับก็จะมีการทอผ้านะครับโอ้เห็นกลุ่มแม่บ้านเครือภูอันนี้ชื่นชมครับชื่นชมครับการทอผ้าของกลุ่มแม่บ้านโดยเฉพาะลวดลายผีตะโขนนะครับเป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์นะครับเป็นอัตลักษณ์ของด้วยนะครับก็จะมีสาวๆสองสาวเลยทีเดียวนะนั่งอยู่บนรถ โอ้ ยกมือบ๊ายบายเลยเด้อสองสาวแม่สุดยอดครับก็ นะครับก็เป็นกลุ่มแม่บ้านนะครับที่ร่วมกันผลิตคิดค้นมาร่วมกันสืบสานมานะครับเป็นชุดแรกเป็นรุ่นบุกเบิกเลยรุ่นเนี้ย นะครับ
รุ่น
ครับ ครับก็ถือว่าเราได้สวมใส่เสื้อผ้าสวยๆลวดลายผีตะโขนไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีฟ้าสีน้ำเงินก็ได้จากกลุ่มเรา นี่แหละครับโอ้ครับที่ได้มาจัดนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับแล้วก็ตามด้วยการทอผ้าของบ้านเครือคูตำบลปากหมันแล้วก็จะมีขบวนของคนป่านะครับที่มาตามส่งเสด็จพระเวสสันดรสาดกเข้าเมืองนะครับคนป่าเหล่านี้ก็จะเกเรนิดนึง
โอ้
นะครับจากอาจจะดูโสโครกนิดนึง
เป็นยังไงครับ
<laughs> นะครับด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับต้องพรมน้ำมนต์ตลอดเวลานะครับ
โอ้
อาขอเสียงคนป่าเลยเร็ว โอ้ นะครับทั้งสามตำบลนะครับหอระดีปากหมัน นะฉะนั้นก็จะมีต้นโพเสียงทายมีน้ำตกแก่งช้างนะครับมีภูอีเลิศนะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับตามมาด้วยท่านปลัดสุขสันต์สุขใจนะครับแหมอำนวยความสะดวกให้กับทีมงาน ชูมือหน่อยท่านชูมือหน่อย